วันนี้เราจะมาดู reaction ของ Admin แต่ละคนกันว่าคิดเห็นอย่างไรกับคลิปล่าสุดของผมที่เป็นคลิปเกี่ยวกับ guest 666 นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวไปรอดู react Admin แต่ละคนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกัน <laughs> บอกเลยว่ามันแน่นอนครับทุกคนแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเพราะอันนี้จะเป็นคลิป reaction คลิปที่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นโอเคถ้าใครที่ดูแล้วก็มาดูคลิปนี้ได้เลยอ่ะไป เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคนคลิปนี้ไม่ใช่ reaction ธรรมดาเดี๋ยวช่วงต้นคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแกล้งเพื่อนด้วยการบีบเพื่อนแบบบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมทำโคตรจริงจังเป็นการวิเคราะห์แบบตัวละคร guest 666แบบขั้นสุดยอดแล้วก็ตัวละครใหม่อีกตัวนั่นก็คือน่าจะเป็นทีวีที่น่าจะเข้ามาพร้อมกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมจะเล่นแบบเอาแบบจริงจังเลยคนดูแบบเราจะบีบแบบเอาหน้าแบบเข้มๆเลยตอนพูดแบบตัดต่อยากมาก masterpiece การตัดต่อแบบสุดเอฟเฟกต์และการพูดคือแบบโอ้โหวิเคราะห์วิชาการแบบสุดๆไปเลยอ่ะคนดูมาดู reaction แต่ละคนดีกว่าว่าหลังจากดูคลิปเสร็จแล้วจะเป็นยังไงกันโอเคงั้นไปดูกันเลย let's go ว้าวเย้โอเคครับสวัสดีครับเหล่า Admin ทุกท่านก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามามาประชุมกันในวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ลุงแม็กนะฮะไม่สบายไม่ใช่ประชาสัมพันธ์ถึง Admin ทุกคนอยากให้ทุกคนนั้นนะช่วยๆกันเนาะประเทศเราก็แบบช่วยกันหน่อย
เพื่อนเหรอ
มันก็ต้องการลงครับ
นี่กูจะเรียน
อ๋อโอเคได้ โอเคเดี๋ยวบอกก่อนว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่เราตัดวันนี้แล้วทำเสร็จวันนี้เลยแต่ว่าเราตัดตั้งแต่ตอนบ่าย 3จนมาเข้าโทรเมื่อกี้เพิ่งตัดเสร็จบอกเลยว่าคลิปนี้ตัดนานมากประมาณกี่ชั่วโมงวะ
โอ้
รวมกันน่าจะเกิน5คือมันเป็นคลิปที่ตัดนานมากแล้วมันเดี๋ยวเราให้ฟังว่าเป็นคลิปอะไรคลิป Forsaken แต่ว่ามันเป็น react เกี่ยวกับตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาไอตัว guest 666เราแค่แบบวิเคราะห์ใช่คือเราไปแอบสืบมาแล้วและได้ข้อมูลมาเพิ่มอย่างลีคนอื่นใช่ไหมเขาจะมีคลิป
อู้ ใช่เหรอ
guest หลุดมาแค่คลิปหนึ่งไม่ก็2คลิปแต่ว่าอันนี้เหมารวมไอตัวทีวีด้วยนะที่เข้ามาเอาง่ายๆคลิปเนี้ยคือเราใช้เวลาทำนานมากแล้วก็วิเคราะห์มาอย่างดีไปหาข้อมูลมาแล้วก็เลยอยากจะให้ทุกคนแบบ
โอ้
react ให้ดูหน่อยว่าคลิปเนี้ยเราทำดีขึ้นไหมเพราะว่ารอบเนี้ยเราไปฝึก skill การพูดมาแล้วก็เรื่องการแบบตัดต่อแล้วก็เรื่องการวางแผนการเซตหา footage ภาพถ่ายแล้วก็วิเคราะห์เพราะหลักๆอันเนี้ยที่เราชวน Admin ทุกท่านมาให้รับชมในการ react ครั้งนี้เพราะว่าไอ้ส่วนตรงนี้เรื่องของไอ้ใครมาเอ่ยฮัลโหลอ้าวแล้วก็หายไปเลย
เอาออกไปแล้ว
อ้าวก็ง่ายๆคืออยากให้ทุกคนช่วยดูแบบว่ารอบนี้เราวิเคราะห์ดีขึ้นไหมเพราะว่ารอบนี้เรากะว่าจะใช้ในการฝึกฝนเนี่ยแบบว่าแบบอยากสอนคนอื่นให้เก่งอ่ะก็เลยรอบนี้ไปฝึกมาเรื่องการวิเคราะห์แล้วก็อาจจะการอธิบายแล้วก็สอนก็เลยครั้งนี้จะเป็นวิเคราะห์แบบอาจจะเนื้อหาจริงจังนิดนึงแต่ว่าไม่นานอาจจะน่าเบื่อนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรน่าเบื่อนิดนึงเพราะว่าเราจะพูดทฤษฎีเยอะแต่ว่าจะพยายามจบให้ไวที่สุดเพราะว่าคลิปมันไม่ยาวมากแค่8 นาทีโอเคเนาะทุกคนจะ react เลยปะแต่อันดับที่ 1เอา
ได้เลยได้
PNG ทุกคนแป๊บ
นะว่าริบัสคอมพานีนะครับผม
เหมือน โอตาตัวปลอมไม่ว่า
เอ๊ะทำไมเหมือนจันเละเลยวะ
โอตาตัวปลอม
เอามาพูด
เรื่องผมนะครับผมนะเล่นริบัสคอมพานีนะครับผมนะ
ลิปัส
โอ้ไปเลย
ริบัสคอมพานี
แล้วอีบอลอ่ะอีบอลไม่เปิดไมค์เหรอหรืออะไร
บอสจะ introvert ออกมา
พอได้อยู่
เร็วเป็น extrovert ได้แล้ว
เออ บอส
โอ้แล้วฝัน
สำหรับนักวาดนะครับกรุณา flick ด้วยนะครับเวลาวาดรูปนะครับไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบผมนะครับผม
โดนเกาะเลย
เชื่อแม่ง กูโดนเกาะกูโดนเกาะ
เอ๊ะ
เอาไว้ด้านบนอ่ะเอาไว้ด้านบนแล้วปรับตัวเล็กๆเลย
นี่อย่างนี้
เอ้ย
เรียบร้อยกูโดน
เออก็ได้
โอ้แล้วตา
มึงมาเกาะหัวกูทำไมวะ
หลอนตาเขาหลอนเลย
ประมาณนี้ไหมประมาณนี้ไหม
เออประมาณต้องเห็น ถ้าเกิดไม่เห็นปากตาก็หลอนมากเลยอะ
นี่เหรอ
ต้องเห็นปากตา
ประมาณนี้
ไม่ค่อยหลอน
ประมาณนี้วันนี้ว่า Admin แต่ละคนมาทำอะไรวะเนี่ยน็อตแจ็คอะตอม ไอ้บอสแล้วก็คิวแล้วก็เรา ไม่ชินที่เป็นไม่เป็นคนไงไม่ชินที่เป็นคนก็เลย stun แป๊บนึง เราจะชิเกน
ไม่ได้เป็นคน
มาทุกคนขอแบบแนะนำตัวเองให้ฟังหน่อยเริ่มจากคนซ้ายก่อนเลยปะลุย
สวัสดีครับผมชื่อว่า Admin ฮวงนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นผิดคนอ่ะเอาอ่ะได้อ่ะมึงเอาเลย
ผมก็เป็น Admin ก็ปกติดูช่องแชทนะคะวันนะครับผมจริงๆครับเชื่อผมได้เชื่อผมได้ Admin ฮวงเขาเป็นผู้ชายครับไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆนะ ขอบคุณครับคนต่อไปครับคนต่อไปเชิญครับเชิญ
สวัสดีครับผม Admin ปานะครับผมปกติผมชอบเล่น Bus Company ฮะสามารถมาเล่นกับผมได้นะฮะริม Bus Company เท่านั้นนะฮะขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อน็อตนะครับแค่นี้แหละ
ครับผมแจ็คกี้จาก Zero Panda 49เป็น Admin ที่น่าจะ active ที่สุดแล้ว
โอเค
สวัสดีครับผมอะตอมเองครับแม่งแบบ Admin หล่อประจำดิสครับ
สวัสดีครับผมบอสครับผมพี่เกียรติครับ
คิวนะครับดูแลห้องมอสแล้วก็ห้องลงงานนะอย่าไปเชื่อพวกฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายมันโม
โอ้โห ส่วนผมสวัสดีครับผมแอสกอร์แม็กเองถ้าพร้อมแล้วก็1 2 3ลุยเราคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเองนะครับผม Forsaken New กับ MaX TNP เย้ ทำไมมันเป็นแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าวันนี้นะครับทุกคนผมนั้นได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์กับ guest 666แบบตัวเป็นๆเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ guest 666กันเลยดีกว่าไปกันวู้ฮู้ คุยขยะอาเศษอาหาร guest 666นี่เนาะ ไหนใครเรียกโอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้ย map พังเฉยสวัสดีผม guest 666เองไม่ทราบว่าแกนั้นมีธุระอะไรฮะวันนี้ผมมีธุระทำไมมันเป็นอย่างนี้อีกแล้ววะเนี่ยผมอยากจะสัมภาษณ์คุณ guest 666จังเลยครับว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับ Forsaken บ้างนะปัจจุบันอ๋อ Forsaken ในยุคปัจจุบันกันเหรอจะให้สัมภาษณ์ก็ได้แหละโถ่กำลังทำงานอดิเรกเลยงั้นผมขออนุญาตสัมภาษณ์เลยแล้วกันนะครับคุณคิดเห็นอย่างไรกับตัวละครใหม่ที่ชื่อว่าTV Woman บ้างครับที่เขานั้นสามารถกระโดดดึงๆไปมาได้เหมือนตัวคุณเลยอ่ะ TV Woman งั้นเหรอผมก็เคยได้ยินชื่ออยู่นะแต่ผมไม่ค่อยเคยเห็นหน้าตาสักเท่าไหร่แน่ใจนะว่าคุณไม่เคยเห็นนะตัวละครเขามีความสามารถให้คุณเลยนะเป็นไปไม่ได้อะไม่มีทางอะยังไงผมก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วแต่ผมว่าตัวละครใหม่อาจจะเก่งกว่าคุณก็ได้นะโอ้ยไม่เชื่อมันจะเป็นไปได้ไงฮะไอ้เจ้าแม็กนี่อ่ะไม่เชื่อใช่ไหมสรุปไม่เชื่อใช่ไหมได้เดี๋ยวไปหาคลิปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาฮึบแวบคลิปมาแล้วครับทุกคนไปดูกันดีกว่า
เร็วจังวะ
สวัสดีแกทุกคน
อะไรใช่ไหมเป็นไง
What the hell
สเต็ปการจุกของฉันบอกเลยว่าไม่แพ้ใครแน่นอน
อะไรวะเนี่ย
ฉันเล่นสเก็ตบอร์ดโคตรแข่งอ่ะโอ้โหดูสเต็ปโปพีเยินขนาดนี้ใครๆก็เล่นได้อ่ะที่ใหญ่มีคนน้อยมากที่เล่นแบบหนูได้นะดีดูหนูดีโดดโชว์รับรองยอดวิว200 ล้าน
แค่ผมของตัวเอง
เรานี่แหละจะเป็น survivor คนใหม่ที่เก่งกว่ากับใคร
confirm ได้ครับในเสียงแม็กจริงครับ
เลยจุกเล
ครับ
อะไรนะ
โอ้โหคุณสู้ฉันไม่ได้หรอกนะเพราะที่ฉันเป็นดาว TikToker
ปกติ MaX TNP ดับตลอดครับ
เป็นไงบ้างครับคุณ guest 666คุณคิดเห็นอย่างไรกับTikToker ชื่อดังคนนี้บ้างครับโอ้ยทำไมเสียงคนภาคมันเป็นงั้นวะเนี่ย ผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีเลยนะที่ Forsaken นะมีความแปลกใหม่มากขึ้นกับ survivor ตัวใหม่อะนะแต่ผมว่านางนั้นมีความสามารถคล้ายๆผมยังไงก็ไม่รู้แต่ผมมั่นใจว่าผมน่าแข็งแกร่งที่สุดในนี้เราไม่มีใครป่าผมได้และผมก็มั่นใจว่าผมนั้นกระโดดได้ไกลและตามนางทันแน่นอนอ่ะคุณเอาความมั่นใจมาจากไหนว่าคุณนั้นสามารถไล่ล่า TV Woman คนนั้นที่เป็นดาว TikToker YouTuber 200 ล้าน sub ได้อ่ะฮะคุณจะไล่ล่าคนดังเหรอดังตรงไหนวะไม่เห็นรู้จักเลย
อะไรของมึงเนี่ย
ไม่รู้อ่ะอ้าวเฮ้ยแล้วอย่างนี้ผมจะได้คำตอบยังไงวะเนี่ยโอเคเอางี้คุณ guest 666งั้นเดี๋ยวผมจะให้คำถามง่ายๆแล้วเพียงแค่คำตอบสั้นๆแล้วผมก็จะเลิกถามคุณแล้วโอเคปะได้จะได้กลับไปทำงานด้วยงั้นฟังผมชัดๆนะคุณจะเข้าเกมวันไหน
ชอบพัง
แล้วถึงจะเข้าเกมวันไหน
ไปแล้วจ้าไปจริงโดดไปไหนวะเนี่ยเอาเฮ้ยไอ้เกตมึงทำตู้คอมดับเลยไอ้ลูกชิบเชฟชิบเชฟเอ้ยเอเลียส
อะว่าไงแป๊บกลับด้านก่อนโอเคว่าไงเพื่อน
นายได้ยินข่าวเกี่ยวกับไอ้เจ้า guest 666นั่นไหมอ่ะ
อ๋อได้ยินดิช่วงนี้กำลังดังเลยอ่ะทำไมหรอ
มันมีข่าวหนึ่งนายนั้นได้ดูข่าวเมื่อเช้าวันนี้ไหมอะข่าว Forsaken News ช่องแม็กอะ
เบียวแล้วเบี้ยว
แต่ตอนนี้ที่สองนะช่องไหนนะแม็กอะไรนะ MaX TNP ป่ะ
ใช่ช่องนั้นแหละช่องนั้นแหละ
อ๋อ
แม่
วันนี้ฉันไปฟังข่าวเข้ามาเขาบอกว่ามี TikToker ชื่อดังที่ชื่อว่า TV Woman กำลังจะกลายเป็น survivor คนใหม่ด้วยล่ะ
ไอ้จริงปะเนี่ยอันนี้พูดจริงเหรอ
เอาก็ต้องจริงสิจะโกหกกันทำไมล่ะเฮ้ยเราก็เป็น sur เหมือนกันนะโอ้เดี๋ยวก็ฟัดเลยเฮ้ยช่วงนี้ยิ่งหัวร้อนง่ายอยู่
ทำไมวะโอเคอันเอเลียเข้าใจ
เอา
เอเลียส
ว่า
พอจะมีให้ยืมสัก200ไปอ่ะ
200
โอ้ยไอ้วันบัววันนี้คือวันตายของเจ้าโอ้โหแน่จริงแกก็เข้ามาว้าวว้าวจ้าจ้าจ้าว้ายิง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 ปิ้งปิ้งปิ้งเฮ้ยล็อกขาล็อกขาเอาแมปพังแม่เลยตีตีตีโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่างนี้ต้องเช็คกับแม่เช็คกับแม่เช็คกับแม่
เจ๋งว่าผมมองไม่ทัน
ขยับไม่ได้เอาเจ้าอย่างนี้ต้องแมทอินเฟกซ่อมแมปก่อนซ่อมแมปก่อนซ่อมแมปเสร็จแล้วแมทอินเฟกจานจานจานแปวเจ็บเหลือเกินโอ้ยจะตายแล้วหนีก่อนจะหนีไปไหนมาเนี่ยใครก็ได้ช่วยด้วยเชลสกี้คนนี้จะตายแล้วหนีก่อนไอตัวกินไก่มันอยู่ไหน
โอเคเก็บไปอีกหนึ่ง
เอเลียช่วยด้วยฉันจะตายแล้วช่วยฉันทีฉันอยากกินไก่ฉันต้องการพิซซ่าเอาฮิวมาเอาฮิวมาเอาฮิวมาอยากได้ฮิวอยากได้ฮิวอยากได้ฮิว
โอ้ยมึงเป็นอะไรอีกตัวเนี่ยฮะอยากได้พิซซ่าขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาแน่นอนก็พิซซ่าของนายมันอร่อยมากเลยนะโอ้โหแล้วทำไม map มันเขย่าขนาดนี้วะเนี่ยสงสัยท้องฉันร้องเยอะไปหน่อยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วขอพิซซ่าหน่อยสิเพื่อน
โอ้ยอีกตัวนี่ก็อ่ะเอาไป
นี่ฉันให้เฮ้ยนี่มันโอ้ my god พิซซ่าแบบใหม่ที่โคตรอร่อยแน่นอนเพราะนี่มันคือร้านดีคุณภาพดีแบบ
จริงไม่เถียง
โคเวอร์ไหม
โคตรขายตรงนึกถึงร้านดีๆต้องซาลัดบักงอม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 
เออกินดูอร่อยดีนี่
เฮ้ยแมดอินเฟกอ้วน
พ่อครับ
ว่าไงลูก
พอดีว่าผมมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกพ่อมานานแล้วอ่ะ
ไหนเล่ามาสิลูกพ่อ
คือผมอ่ะก่อนหน้านี้ผมไปที่โรงเรียนและเจอเด็กคนหนึ่งเขาชื่อว่าพินเซสเธอนั้นเป็นคนที่หน้าตาสวยและหน้าตาน่ารักคาวาอี้มากๆเลยครับพ่อ
อ๋อฮะแล้วทำไมล่ะลูก
มันมีวันหนึ่งที่ผมนั้นเดินไปหาเขาและเขาก็เดินมาหาผม
สรุปใครเดินมาหาใครนะ
คือผมเดินไปหาเขา
แล้วไงต่อลูก
และหลังจากนั้นผมก็ได้คุยกับเธอไปหลายเรื่องราวเลยเยอะแยะไปหมดเลยพ่อ
อ่ะฮะแล้วไงต่อ
ก็ผมเดินไปคุยกับนางและผมถามว่านางชอบเล่นอะไร
แล้วเขาตอบว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าชอบเล่นกาน้ำนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติไหมพ่อ
และ
แปลกนะเรื่องนี้พ่อรู้สึกทำไมทำแม่งวะ
คือพ่อผมจะพูดจากความในใจของผมเลยนะ
FC แม็กซ์ต้องรู้นะคะ
จ้ะ
คือผมชอบเขาและผมก็อยากจะถามพ่อว่าพ่อคิดว่ากูคิดจะจีบเขาติดไหมอ่ะ
อ๋อด้วยความที่ลูกนั้นเป็นคนที่ดีใจดีและเป็นคนที่น่ารักเอ็นดูมากๆเพราะฉะนั้นพ่อก็จะตอบเลยว่าลูกนั้น ไม่ได้ไอ้เครื่องปั่นไฟนี่มันปั่นไงวะเนี่ยปั่นมาเป็นชาติแล้วยังปั่นไม่ได้สักทีฮ่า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 ล่าล่าล่าเฮ้ยนั่นมัน MX นี่นะ เฮ้ยมีอะไรเนี่ยทูทามโอ้ยอยู่ดีๆก็เข้าหลังอย่างนี้ก็ตกใจหมดเลยคิดว่าจะทำอะไรสักอีก
ตัวละครใหม่
เฮ้ย MX มานี่สิมาใกล้ๆฉันหน่อยมีอะไรเหรอทูทามฉันน่ะนะมีเรื่องเด็ดๆจะเล่าให้นายฟังด้วยล่ะอ๋อเรื่องอะไรวะเอาหูมาใกล้ๆสิได้
สกิน
ปึ๊บใกล้อีกใกล้อีกหน่อยประมาณนี้ไหมใกล้อีกไกลขนาดนี้ว่าเต็มจอแล้วนะพอแล้วแหละย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อยเดี๋ยวคนดูเขาไม่เห็นหรอกแป๊บนึงนะมาเดี๋ยวขยับมาใกล้ๆเราแป๊บนึง
ถ้
โอเคประมาณนี้ละกันน่าจะได้ยินชัดแล้ว MX ฟังฉันดีๆนะเพื่อน
ฟ็อกซี่จำสแก
ก่อนหน้านี้นายแก้ผ้าเหรอเพื่อนชีชีชีโกโกโกชีชีชีฮ่าฮ่าฮ่า
ที่ทำ
ชีชีโกโกชีชีโกโกชีชีชีโกโกโก
กาก้า
อ๋อเดี๋ยวเข้าใจเข้าใจอ๋อ
ชีชีชีฮ่าฮ่าชีชีฮ่าฮ่าชีชีโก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 ชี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 ฮอ
เขาปัญญาอ่อนเลย
ชีชีไม่เถียงโกโกโก
ชอบใช่แต่ชอบ
สรุปมึงก็คุยไม่รู้เรื่องนี่หว่างั้นก็ตายซะจ้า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 
ลาไม่ดีอีกแล้ว
โอ้เก็บไปอีกหนึ่งคนไปซื้อยาคู
เแบบที่มันเป็นลูกน้ำ
เจอจบละ จบละ จบละ
สุดท้ายละ
จริงๆว่า
อะไรนะอะไรนะ
จริงว่า จริงๆแม็ก
ว่ามา
กูคิดว่ามันกูคิดว่ามึงอะทำมาดีจริงๆไม่ที่ไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยเนี่ย จริงแบบไอ้เหี้ยมันจะยังไงวะมันจะน่าเบื่อมันยังไงวะที่มึงพูดบอกว่ามันน่าเบื่อแสดงว่ามึงทำแบบสาระน่ารู้
เอาก็สาระจริงๆสาระไร้สมองอะ
กูไม่เห็นสาระแม้แต่นิดเดียวเลยว่ะ
สาระที่กูได้คือแบบระเบิดเจ๋งมาก
เป็นไง
เรื่องผม
พอได้ดูรู้สึกยิ่งกว่า brainrot อีกปะโอเคสำหรับ react ก็ขอบคุณครับ อะไร
ดีดี
อันนี้เวอร์ชันครึ่งเพลงเลยจะไม่ได้ร้องเต็ม
อ๋อแน่จริงแกก็เข้ามาว้าวว้าว
เนี่ยช็อตเนี้ยช็อตดีเพลย์ the game พื้นหลัง
ว้ายิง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 ปิ้งปิ้งปิ้งเฮ้ยล็อกขาล็อกขา
ส่วนแบบพังก็ช่างมันแล้วกัน
เองยังไม่เข้าถึงเลยมันคือการต่อสู้แบบออกนอก
จริง
map
เออออกมิติแล้ว Absolute Cinema เลยช็อตเนี้ย
มัน Skibidi จัดเลยครับ
Skibidi อันนี้ยิ่งกว่า Skibidi Toilet Brainrot Ultra Super very อะไรดี ซื้อยาคูอีกอ่ะ อันนี้สุดแล้ว
ให้สอง
Absolute Cinema
Absolute Brainrot หรือเปล่าอันเนี้ยโอเค เอาไปนว่าขอบคุณครับทุกคนโอเคป่ะจบ